จุกหลอก Pigeon นะครับ ตัวนี้เป็นจุกหลอกสำหรับเด็ก 6 เดือนขึ้นไปนะครับไซส์ L สีนะครับจะมี2สี มีฟ้ากับชมพู สีฟ้าเป็นลายรถนะครับ ส่วนสีชมพูเป็นลายดอกไม้นะฮะ ตัวจุกหลอกก็จะมีห่วงนะครับ มีห่วง แล้วก็เป็นฝาครอบแบบนี้นะครับ ส่วนตัวซิลิโคนนะครับ ทนความร้อนได้ 120 องศา ก็เข้าเครื่องนึ่งขวดนมได้เลยนะฮะ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ห่วง ตัวนี้จะเป็นตัวแพ็กเกจสินค้านะครับ สนใจสั่งซื้อได้นะครับ ตามลิงก์ด้านล่างของวิดีโอนี้นะฮะ